นิทานเรื่อง ดวงดาวของเด็กน้อย นานแสนนานมาแล้ว ก่อนที่แสงไฟจากเมืองใหญ่จะบดบังท้องฟ้า ก่อนที่ผู้คนจะลืมเลือนการเงยหน้ามองดวงดาว มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขา ชาวบ้านเชื่อกันว่า ท้องฟ้ายามค่ำคืนคือสมุดแห่งชะตาชีวิต ทุกดวงดาวที่ส่องสว่าง คือเรื่องราวของผู้คน หากดาวของใครริบหรี่ ชีวิตผู้นั้นก็จะพบเจอความลำบาก แต่หากดาวสุกสว่าง โลกทั้งใบก็จะมอบโอกาสและโชคลาภให้แก่เขา ในหมู่บ้านนั้น มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าลูน เขาเป็นลูกชาวบ้านยากจนที่สุดในแถบภูเขานั้น บ้านของลูนเก่าโทรม หลังคารั่ว หน้าหนาวมักหนาวสั่นจนแทบนอนไม่หลับ สิ่งเดียวที่ทำให้เขายิ้มได้ คือการปีนขึ้นหลังคาแล้วแหงนหน้ามองท้องฟ้า ลูนไม่รู้ว่าดาวของเขาอยู่ตรงไหน บางคนบอกว่าไม่มีดาวให้เห็น บางคนบอกว่าเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่แทบไม่ต่างจากฝุ่นผง แต่ลูนกลับไม่ย่อท้อ เขาเชื่อว่า แม้เป็นดาวเล็กๆ ก็ยังมีสิทธิ์เปล่งประกายได้ คืนหนึ่ง ในงานเทศกาลบูชาดวงดาว มีหญิงชราผู้เป็นนักพยากรณ์ชื่อ ยายเซรีน เธอมีดวงตาสีเงินที่มองเห็นอนาคตของทุกคนได้ เมื่อถึงคิวของลูน เด็กชายตัวเล็กเดินขึ้นไปต่อหน้าไฟกองใหญ่ ยายเซรีนหลับตา ใช้ไม้เท้าแตะพื้น แล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แต่แล้ว เธอกลับเงียบไปนานกว่าที่เคยทำกับคนอื่น สีหน้าของเธอเปลี่ยนจากราบเรียบเป็นกังวล ก่อนจะถอนหายใจหนักๆ เจ้าหนูน้อย ดาวของเจ้าไม่เหมือนใคร มันไม่สว่าง ไม่ริบหรี่ แต่มันกำลังเคลื่อนที่ เสียงซุบซิบดังไปทั่ว ผู้คนตกใจเพราะไม่เคยได้ยินว่าดวงดาวของใครจะเคลื่อนที่ได้ ถ้าเจ้าตามหาดาวนั้นจนพบ เจ้าจะได้ครอบครองสิ่งที่ไม่มีใครในโลกเคยได้ครอบครองมาก่อน แต่หากเจ้าไม่อาจทำได้ ชีวิตเจ้าจะตกอยู่ในเงามืดชั่วกาลคำพูดนั้นเหมือนทั้งพรและคำสาป ลูนไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารู้เพียงว่า เขาต้องออกเดินทางเพื่อตามหาดวงดาวของตน รุ่งเช้าวันถัดมา ลูนเก็บเสื้อผ้าเก่าๆ ใส่ถุงผ้า พร้อมขนมปังแห้งจากแม่ที่อบให้เป็นครั้งสุดท้าย เขาก้าวออกจากหมู่บ้านด้วยความมุ่งมั่น เส้นทางที่ลูนเลือกคือ ป่ามืด ป่าที่คนในหมู่บ้านหวาดกลัวเพราะเชื่อว่ามีสัตว์ร้ายและภูตผีสิงสถิต แต่ลูนไม่หวั่น เขารู้ว่า หากดวงดาวของเขาไม่อยู่บนท้องฟ้า มันคงรอเขาอยู่ในที่ใดสักแห่ง ในป่านั้น ลูนพบกับหมาป่าสีขาวตัวหนึ่ง ขนมันเปล่งประกายราวกับหิมะใต้แสงจันทร์ ดวงตาสีทองจับจ้องเขาอย่างไม่ก้าวร้าว เจ้ามนุษย์น้อย เจ้ากำลังหาดวงดาวใช่หรือไม่ หมาป่าสีขาวพูดได้ ลูนตกใจแต่ก็พยักหน้า หมาป่าสีขาวบอกว่ามันคือผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวที่ตกลงมายังพื้นดิน มันเฝ้ารอใครสักคนที่มีชะตาเชื่อมโยงกับดวงดาวนั้น และดูเหมือนคนนั้นคือลูน หมาป่าสีขาวพาลูนเดินทางลึกเข้าไปในหุบเขา จนพบหลุมใหญ่ที่พื้นดินแตกออก ร่องรอยการตกลงมาอย่างรุนแรงยังคงชัดเจน ตรงกลางหลุมนั้น มีเศษหินเรืองแสงสีฟ้าอมเงินก้อนหนึ่ง มันส่องประกายแผ่วเบา ราวกับหัวใจที่กำลังเต้นช้าๆ นี่คือเศษเสี้ยวของดาวที่เคยส่องฟ้า มันร่วงลงมาเพราะยังหาคนที่จะทำให้มันกลับไปเปล่งประกายไม่ได้ หมาป่าสีขาวกล่าว ลูนก้าวลงไป แตะเศษดาวก้อนนั้น และในทันที ภาพมากมายก็ไหลทะลักเข้ามาในหัวของเขา ภาพสงครามโบราณ ภาพผู้คนร่ำไห้ ภาพเมืองล่มสลาย ดาวดวงนี้เคยเป็น ดาวแห่งความหวังของผู้คนยุคเก่า แต่เมื่อผู้คนลืมเลือนความหวัง มันจึงตกลงมา เจ้าจะเลือกหรือไม่ ที่จะเป็นผู้แบกความหวังนี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของลูน ลูนแม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาพยักหน้าโดยไม่ลังเล เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเหมาะสม ดาวมอบการทดสอบแก่ลูนสามประการ หนึ่ง ทดสอบหัวใจ ลูนต้องช่วยนกตัวหนึ่งที่ปีกหักจากกับดัก แม้มันจะจิกเขาจนเลือดออก แต่เขายังคงประคองมันกลับคืนสู่รัง จนหมาป่าสีขาวกล่าวว่า เจ้ากล้าเจ็บปวดเพื่อผู้อื่น นั่นคือหัวใจที่แท้จริง สอง ทดสอบสติปัญญา เขาต้องไขปริศนาในถ้ำแห่งเงาสะท้อน ที่ทุกภาพสะท้อนคือความกลัวในใจตัวเอง ลุนเลือกก้าวเข้าไปหาภาพที่ทำให้เขาหวาดกลัวที่สุด คือภาพความล้มเหลวและการถูกดูหมิ่น เขายอมรับมันแทนที่จะหนี และทางออกก็ปรากฏขึ้น สาม ทดสอบความศรัทธา ในคืนมืดสนิทที่ไร้ดาว ลูนต้องเดินข้ามสะพานเชือกที่ขาดเป็นช่วงๆเหนือเหวลึก โดยมีเพียงเสียงหัวใจของตนเป็นเครื่องนำ เขาเดินไปข้างหน้าแม้มองไม่เห็นพื้น จนกระทั่งแสงดาวกลับมาปรากฏขึ้น หลังผ่านการทดสอบทั้งสาม เศษดาวค่อยๆ ลอยขึ้นและหลอมรวมเข้ากับหัวใจของลูน คืนสุดท้าย ลูนปีนขึ้นไปยังยอดผาสูงสุด หมาป่าสีขาวมองตามเงียบๆ ลูนชูมือขึ้น เศษดาวที่หลอมอยู่ในหัวใจค่อยๆ ลอยออกมาแล้วเปล่งแสงเจิดจ้า แสงนั้นส่องไปทั่วหุบเขา ผ่านหมู่บ้าน ผ่านป่า ผ่านภูเขา และทะลุขึ้นสู่ท้องฟ้า ดวงดาวดวงใหม่ปรากฏขึ้น เป็นดาวที่ใหญ่และสุกสว่างกว่าดาวใดนั้น ผู้คนในหมู่บ้านต่างตะลึงงัน พวกเขาเข้าใจแล้วว่าดาวของลูนไม่ใช่แค่จุดเล็กๆ แต่มันคือดาวที่กลับคืนมาเพื่อโลก หมาป่าสีขาวยิ้ม ก่อนร่างมันสลายเป็นละอองแสง ละลายไปพร้อมกับเสียงลมกระซิบว่า เจ้าคือผู้ที่ทำให้ความหวังกลับคืน จงจำไว้ว่า ทุกชีวิตมีสิทธิ์เปล่งประกาย หลายปีผ่านไป ลูนเติบโตเป็นชายหนุ่มที่ผู้คนยกย่องว่าเป็น ผู้คืนดวงดาว เขาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้ครองเมืองใหญ่ แต่เขาได้รับสิ่งล้ำค่ากว่านั้น คือการทำให้ทุกคนเชื่อว่า แม้จะเป็นคนธรรมดาที่สุด หากกล้าเผชิญความกลัว กล้าแบกความหวัง และกล้าเดินไปข้างหน้า ก็สามารถสร้างแสงสว่างให้กับโลกได้ และเมื่อใครก็ตามเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงดาวที่สุกสว่างที่สุดจะเตือนใจเสมอว่า ไม่มีดวงดาวใดไร้ค่า และไม่มีชีวิตใดเล็กเกินกว่าจะเปล่งประกาย